สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FinSight AI เจาะลึกหุ้นเทคโนโลยีด้วยสายตา AI กับผม TO ครับ
และมินตราค่ะ ทีโอคะ ถ้าเราพูดถึงสงครามชิป AI ทุกคนมักจะนึกถึง NVIDIA เป็นชื่อแรก แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังความสำเร็จของชิปแทบทุกตัวในโลก ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนไปจนถึง Data Center ต้องมีชื่อของ ARM Holdings ARM เข้าไปเกี่ยวข้องเสมอเลยนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับมินตรา ARM ไม่ได้ผลิตชิปเอง แต่เขาคือสถาปนิกผู้ออกแบบโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้ชิปเหล่านั้นทำงานได้ประหยัดพลังงานที่สุด ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญมากในยุค AI ที่กินไฟมหาศาลแบบนี้
แล้วราคาหุ้นเป็นยังไงบ้างคะ เห็นช่วงนี้กลุ่มเซมิคอนดักเตอร์มีความผันผวนพอสมควรเลย
ล่าสุดราคาหุ้น ARM เคลื่อนไหวอยู่แถวแถว105ถึง106 ดอลลาร์ครับ ราคาปิดล่าสุด 105.78 USD แม้ว่าจะมีการย่อตัวลงมาจากช่วงพีคในปีก่อน แต่ถ้ามองในแง่ของ Market Cap เขายังยืนอย่างแข็งแกร่ง ทะลุระดับ1แสนล้านดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ตัวเลขแถวแถว100 ดอลลาร์บวกๆ นี้น่าสนใจนะคะ อะไรคือเหตุผลที่นักลงทุนควรจับตามอง ARM ในปี 2026 นี้คะที่โอ
AI ของเราสแกนพบ 3 ปัจจัยบวกที่ขาดไม่ได้ครับ 1. AI everywhere ตอนนี้ชิป AI ไม่ได้อยู่แค่ในคลาวด์แต่กำลังลงมาอยู่ในมือถือและ PC Edge AI ซึ่ง 99%ของสมาร์ทโฟนทั่วโลกใช้สถาปัตยกรรมของ ARM ครับ 2. Royalty Multiplier สถาปัตยกรรมรุ่นใหม่อย่าง ARM V9 และ Compute Subsystem CCS ทำให้ ARM เก็บค่าลิขสิทธิ์ได้แพงขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึงเท่าตัว 3. Data Center Gains ยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon, Google และ Microsoft เริ่มหันมาทำชิปเองโดยใช้พื้นฐานจาก ARM มากขึ้น เพื่อลดการพึ่งพา Intel และลดความร้อนในเซิร์ฟเวอร์ครับ
มินตราเห็นค่า PE ของเขาขยับไปประมาณ 130-140 เท่า ซึ่งถ้าเทียบกับหุ้นชิปตัวอื่นถือว่าแพงระดับพรีเมียมเลยนะคะ แบบนี้เงินใหญ่เขายังกล้าเข้าเหรอคะ
นี่คือจุดที่ตลาดถกเถียงกันครับ ฝั่งที่มองว่าคุ้ม เขามองว่า ARM คือธุรกิจผูกขาดทางเทคโนโลยี Monopoly on IP ที่หาตัวแทนไม่ได้ ส่วนฝั่งที่ระวังเขาก็มองเรื่องความเสี่ยงจากตลาดจีน และรายได้จากใบอนุญาตที่อาจจะโตไม่ทันราคาหุ้นครับ
สรุปคือ ARM ในปี 2026 คือหุ้นที่ซื้อสิทธิบัตรและอนาคตของ AI Compute นั่นเอง
ใช่ครับ ถ้าใครเชื่อว่าโลกจะหมุนไปสู่ AI ที่อยู่ในทุกอุปกรณ์ การมี ARM ติดพอร์ตไว้แถวแถวราคาโซนนี้ ก็เหมือนกับการเป็นเจ้าของพิมพ์เขียวของโลกยุคใหม่ครับ แต่ต้องวางแผนรับมือความผันผวนประมาณ 10-15%ที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอในกลุ่มชิปครับ
ชัดเจนค่ะ ใครที่ถือหุ้น ARM อยู่ หรือมองว่าราคานี้แพงไปไหม คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้นะคะ
ขอบคุณมินตราครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้ากับ FinSight AI
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ